สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสุขสำราญชาแนลเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศตอนเย็นเนาะจ๊ะ อยู่ที่คอกวัว บ้านสวน บ้านสวนของเรา เสียงเด็กค่ะ เสียงเด็ก ว้าย นี่ โซดา หนูอย่าพูดสิลูก นี่ค่ะ นี่คอกวัว ใครมาจ้ะ พามาเบิง
พี่โฟกัสไง
พามาดูเนาะจ้า
พี่โฟกัสมา
อุ้ย ยุงหลายยามแลง โซดาควัน สุมไฟอูดยุงเนาะจ้ะ ว้าว นี่บรรยากาศบ้านเรา
บรรยากาศบ้านเรา ยุงกัดทุกครั้ง มามองมืดๆ ยุงกัดทุกครั้ง
นี่จ้ะ คอกงัว ตอนนี้มืดแล้วเนาะจ้ะ เริ่มมืดแล้ว นี่จ้ะ พามาดูบรรยากาศบ้านเรา คอกวัว
เอาลิ้นหอย
โบ นั่น นู่นตัวเล็ก ตัวเล็กเดินเที่ยวแล้วตัวเล็ก จ้ะ คุณพ่อ ดึงเฟืองให้งัว
โซดี โซดี
เฮ้ เจ้าเด็ก นี่จ้ะ ไผเอาขี้แปะ ใครขี้ใส่หัวแกวะ ฮะ ดูเขา เขาบางทีหนอ แทง จ้ะ บรรยากาศตอนเย็น นั่งเบิ่งงัว นั่งดูวัวกินหญ้า อู้ ย่างไปแล้ว โตดดาวกระจายนะ บรรยากาศ ตอนค่ำๆ พามาเบิง พามาดูวัว พามาดูวัวกินหญ้า เอางัวเข้าคอก กินเฟืองยามแลง นี่จ้ะ
ฮัลโหลเสดา
เราไปเอาปลาเข็งหน่อยเด้อ
ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว จะบ๊ายบายวัวจะมาหาแล้วค่ะ มาแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
มันเอาไปยื่นใกล้ทีละ
มามามาขึ้นรถ มามา
มา
เบอร์เบอร์นะมันอยากขี่ที่นะ
จะยืนทำไม
อยากยืนอ่ะ
ไปจ้ะ กลับบ้านกัน
กลับบ้านด้วยรถซาเล้ง
มาแต่ย่ามตรง
มีกระปูด้วยค่ะ มีกระปูด้วย
มีกระปูด้วยเหรอ
ใช่
นี่ทางกลับบ้าน สวนไผ่จ้ะ สวนไผ่มืดแล้วเนี่ยบ่เห็นหญ้า ไปจ้ะ ไป กล้วยกำลังงามเลย ต้นกล้วย ถึงบ้านแล้ว โอ้ย มาโหลดซาเล้ง ถึงบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มะนาว บ๊ายบาย